สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU อยู่ที่อาสมบารมีพ่อแก่ สำนัก อาจารย์คมไตรเวทคนจอมขมังเวทแห่ง สุพรรณบุรีนะครับ สำนักอาจารย์คมไตรเวทอยู่ทางเข้าพระใหญ่ เมืองโบราณ อู่ทองนะครับพระที่มีหน้าพระใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์คมกันนะครับถึงเรื่อง บุญกับทานทำอะไรดีกว่ากันนะครับทำบุญหรือทำทานดีกว่ากันนะครับ ภาพที่ท่านเห็นนะครับเป็นรถจักรยานยนต์ที่อาจารย์เอ้ยเป็นรถจักรยานนะครับ ที่อาจารย์คมซื้อและเตรียมมอบให้กับ เป็นของขวัญวันเด็กนะครับส่วนจะมอบให้กับโรงเรียนไหนบ้างเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์คมนะครับ ประเด็นที่ผมตั้งขึ้นมานะคือ ทำบุญดีกว่าทำทาน หรือทำทานดีกว่าทำบุญทำอะไรได้อะไรมากกว่ากันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่าน
อาจารย์ครับจักรยานซื้อเตรียมไว้แจกลูกน้องเหรอครับ
คือแจกของขวัญวันเด็กให้เยาวชนนักเรียนเพราะเราให้ทุกปี
ครับตอนนี้ปัญหาที่ผมตั้งไว้ห้องนี้ครับ
อืม
ทำบุญดีกว่าทำทาน
อืม
หรือทำทานดีกว่าทำบุญ
อืม
ทำอะไรได้อานิสงส์มากกว่ากัน แล้วทำไมคนเข้าใจผิดๆว่า มันได้อันนี้มันต่างๆกันยังไงไอ้สองตัวนี้ครับ
อ๋อ บุญมันทำไม่ได้หรอก
ครับ
บุญเป็นคำสมมุติเป็นนามธรรม
ครับ
นะ มันเป็นนามสมมุติการกระทำความดีทุกอย่างไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามที่ถือว่าเป็นการทำดีนะ
ครับ
เป็นการส่วนตัวก็ดีนะในครอบครัวก็ดีหรือแม้แต่
ครับ
ศาสนาก็ดีหรือสังคมก็ดี นะเมื่อเราทำแล้วเราเชื่อว่าเราจะได้ผลลัพธ์หรือว่าอานิสงส์
ครับ
สมมุติเรียกกันว่าบุญ มันเป็นคำสมมุติอืม
ความดีทุกอย่าง ครับเป็นบุญ
คำการไหว้พระสวดมนต์นะ
ครับ
การนั่งเจริญ สมาธิภาวนา การที่เรากตัญญูกตเวทีกับบิดามารดานะหรือแม้กระทั่งผู้มีพระคุณทั้งหลาย
อันนี้เป็นบุญ
เป็นบุญทั้งหมด
การทำบุญไม่ได้หมายความว่าถือข้าวใส่ปิ่นโตสำหรับอาหารไปวัด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ฟังเป็นความเข้าใจของคนผิดๆ
เออมันเป็นการสื่อสารให้เข้าใจง่าย
ครับ
เราก็เลยเรียกว่าไปทำบุญไปทำบุญจริงๆบุญทำไม่ได้หรอก
ครับ
มันมีการสละอย่างไปวัดใช่ไหมล่ะ
ครับ
อย่างที่ถึงวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำเนี่ย เราเอาข้าวปลาอาหารไปถวายพระนั่นคือเราสละอาหาร
ครับ
ไปถวายพระภิกษุสงฆ์ที่วัด
ครับ
มันก็คือทานนะ
ครับ
การบริจาคการให้การแบ่งปันนี่เรียกว่าทาน
ครับ
นะ แต่เมื่อเราไปทำแล้วเราจะได้รับอานิสงส์เรียกว่าบุญ ไม่ใช่ไปทำบุญเราไปทำทาน
แล้วก็ได้บุญอันนี้สงเป็นบุญมา
อืม แม้กระทั่งมีการ <laughs> สร้างพระก็ดีสร้างโบสถ์สร้างศาลาการเปรียญทุกอย่างเราก็สละเงินไง
ครับ
ใช่ไหมสละปัจจัยทรัพย์ของเราไปร่วมเนี่ย การสละนี่ก็คือทานเหมือนกัน
ครับ
มันเป็นเรียกว่าทานเจาะจงบุคคลหรือว่าทานในส่วนรวมหรือว่าทานให้ศาสนา
ครับ
มันเป็นทานทั้งสิ้น
ครับ
อันนี้ก็ทาน
เป็นทานที่เป็นบุญ
อ่าเป็นทาน
ครับ ครับ
เมื่อเราตั้งใจทำทานด้วยจิตใจบริสุทธิ์แล้วไม่ว่าจะบุคคลผู้ใดก็ตามนะ
ครับ
ของทานนั้น เราไม่ได้ให้เพื่อหวังผลตอบแทนใดทั้งสิ้น
ครับ
นี่เรียกว่าผู้ให้บริสุทธิ์
ครับ
ทรัพย์หรือวัตถุสิ่งของที่ให้นั้นบริสุทธิ์
ครับ
ไม่ได้ลักไม่ได้ขโมยไม่ได้ไปฉ้อโกงใครมาทั้งสิ้น
ครับ
เป็นของที่เราหาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา
ครับ
อันนั้นถือว่าของบริสุทธิ์
ครับ
ผู้รับบริสุทธิ์นะ ถ้าเป็นสามัญชน ฆราวาสทั่วไปเขาเป็นคนที่มีจิตใจดี
ครับ
จิตใจที่งดงามหรือเป็น <coughs> ผู้มีศีลนะอันนี้เรียกว่าผู้รับบริสุทธิ์
ครับ
อืม เมื่อบริสุทธิ์สามประการอานิสงส์มันก็เต็ม
ครับ อาจารย์ครับทำไมเขายังจำแนกอีกนะครับว่าทำบุญกับพระอรหันต์
อืม
ทำบุญกับนู้นจะได้บุญสูงสุดมันมันมันมาแยกตอนตอน
ตอนทีหลังทีหลัง
ตอนโลก ไม่ได้ไม่ไม่ได้แยกมาตั้งแต่สมัยนู้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
<coughs> เรื่องความเชื่อและคัมภีร์ทางศาสนาเนี่ย
ครับ
มันมีการแต่งตำราขึ้นใหม่เรื่อยๆเป็น
ครับ
ตามยุคตามสมัยของมัน
ครับ
นะ ก็ถ้าว่าเป็นพระอรหันต์ก็คือผู้บริสุทธิ์ปราศจากมลทินปราศจากกิเลสแล้ว
ครับ
นะก็ถือว่า <coughs> ได้บุญสูงสุด
ครับ
นะตามความเชื่อของพุทธไทยเรานะ
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเราไปศึกษากันจริงๆเนี่ยนะ <coughs> มันจะย้อนแย้ง
ครับ
ในนิทานชาดกต่างๆมันก็จะมี
ครับ
ยกตัวอย่างนะพรรณนาเรื่องอานิสงส์บุญทานการกุศลทั้งหลาย
ครับ
ที่พระอรรถกถาจารย์ทั้งหลายท่านแต่งเอาไว้นะ ถ้าเราไปศึกษาแล้วทีนี้มันจะย้อนแย้งกันละ
ครับ
นะ <coughs> เอาเป็นว่าอยู่ที่จิตใจเราดีกว่า
ครับ
จิตใจของเราเนี่ยเป็นผู้สร้างบุญธรรมเนี่ย จะได้มากได้น้อยอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้เลยเป็นไง
อาจารย์ครับ ทำบุญทำสมมติเราทำทานไปเนี่ย
อืม
ของที่เราทานไปเนี่ย มันเขาต้องใช้ประโยชน์อย่างจริงจึงจึงเราถึงได้บุญ
ใช่ ใช่ใช่ มันต้องเป็นเกิดประโยชน์จริง
ครับ
นะ ไม่ใช่ว่าให้ไปแล้วก็ไม่ได้ไปใช้อะไรเลยนะ
ครับ
เอาเอาผมจะจะยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าการบริจาคยารักษาโรคนะ
ครับ
ยารักษาโรค เราก็เชื่อกันตามพระคัมภีร์ว่าไว้ ว่าการให้ทานยาหรือบริจาคยารักษาโรคเนี่ย เราเองเนี่ยจะได้มีสุขภาพดีไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย
ครับ
หรือว่าคนที่เจ็บป่วยกระเสาะกระแสะมายาวนานรักษาไม่หายอานิสงส์แห่งทานอันนี้มันจะมาช่วยให้เราหายจากโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
เราก็เลยพากันซื้อยาเนี่ยไปถวายพระ
ครับ
โดยส่วนมากนะ ไปถวายเป็นสังฆทานมั่งอะไรบ้างจน
ที่เขาจัดเป็นเซตเซตเซตเรียบร้อยเลย
เออจนกระทั่งทุกวันเนี่ยเขาจัดไว้เป็นเซตเลยรองรับเพื่อความอำนวยความสะดวก
ครับ
เราก็นึกถึงพระอย่างเดียวเลยทว่าเรื่องการทำบุญนะ
ครับ
ไปวัดกันอย่างเดียว ยาก็เลยไปกองอยู่ที่วัด พระก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วย
ครับ
สุดท้ายยานั่นเยอะมากหมดอายุเอาไปทิ้งถังขยะกัน ไม่มีประโยชน์อะไร แล้วบุญจะเกิดยังไงมันต้องคิดตรงนี้ นะมันต้องให้ทานตรงจุดที่เขาใช้จริงๆอย่างปีที่แล้วที่ผมทำนะ
ครับ
นะ เอายาต่างๆเนี่ยนะเอาไปให้ใครอะบริจาคให้เรือนจำในเรือนจำนี่ได้ใช้หมดทุกเม็ดเป็นหมื่นเม็ดเป็นแสนเม็ดเป็นล้านเม็ดก็ได้ใช้ทั้งหมด
ครับ เพราะนั้นที่เขาขาดแคลน
ถ้าเขาขาดแคลนเนี่ยอย่างปีนี้เจ้าหน้าที่เขาขอมาอีกแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้ยังรวมตังค์ <laughs> ยังไม่มีตังค์
ครับ
เพราะเศรษฐกิจแบบนี้บอกตรงเลยผมไม่กล้าที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องการขอบริจาค
เพราะเขาลำบากอยู่แล้ว
ไม่ว่าอย่างสิ้น กันลำบากกันทั่วหน้าอยู่แล้ว
ครับ
ฉะนั้นชั่วโมงนี้ไม่ว่าจะเป็นบุญในศาสนาเรื่องสิ้นน่ะผมไม่กล้าเลยที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องนี้นะ
ครับ
นอกจากเรามีตังค์ส่วนตัวอย่างเงี้ยก็ใช้เงินส่วนตัวทั้งหมด
จักรยานข้างหลังนี่ไปไหนครับ ไปไหนบ้าง
อันนี้ ก็จะแบ่งครึ่งกันนะ ให้กับเยาวชนนักเรียนโรงเรียนวัดยางหรือบ้านยางที่อำเภอศรีประจัน นะ
ออกไปทางนู้นเลยนะ
อ่าศรีประจัน
ครับผม
แล้วอีกชุดหนึ่งก็ให้โรงเรียนวัดดอนมะเกลือที่เราเคยไปสร้างห้องน้ำกันนั่นแหละ
ครับ
นะให้สองโรงเรียน
ครับ
ส่วนที่โรงเรียนบ้านบางกุ้งเนี่ยบ้านเกิดเราเนี่ยอันนี้ให้เป็นเป็นกองทุน
ครับ
เป็นทุนการศึกษาสิบทุน
ครับ
นะ อันนี้ให้เป็นเงินไปเรื่องนั้น
อาจารย์ครับ พอเราได้เงินมาหรือได้ทรัพย์สินมาเนี่ย มีคนบอกว่าถ้าเราไม่สละออกไป
อืม
มันก็จะไม่เข้ามา มันมันเป็นความเชื่อ จากไง
มันมันก็อาจจะเป็นได้นะ
ครับ
มันก็เหมือนน้ำอะ
ครับ
น้ำที่มันไหล
ครับ
มันไม่มีสิ้นสุดนะ
ครับ
แม่น้ำลำคลองลำห้วยทั้งหลายเนี่ยถึงแม้ เทศกาลฤดูถึงช่วงฤดูแล้งนะ
ครับ
น้ำอาจจะแห้งขอดไปนะ
แต่มันยังไหลอยู่
เออมันก็ยังไหลอยู่แล้วทีนี้พอถึงฤดูฝนมันก็จะเต็มเปี่ยมอีกเห็นไหม
ครับ ครับ
แต่ถ้าน้ำในบ่อในสระเนี่ยมันอยู่เท่าไหนเท่านั้นมันมีแต่จะแห้งงวดไปงวดไปถ้ามันแห้งขอดแล้วคือมันไม่มีมาเติมนะ
ครับ
มันลักษณะเดียวกัน
ครับ
นะเหมือนน้ำไหลกับน้ำที่ขังอยู่ในบ่อนะ แล้วผมสังเกตตัวเองก็เหมือนกันนะ มันจะเป็นกรรมของเราที่จะสะสมเงินไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้นะ
ครับ
ถ้าเงินในบัญชีค่อนข้างจะมีเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เงินไม่เข้า
เยอะขึ้นนะไม่เยอะไม่เยอะเหมือนคนอื่นเขานะเต็มที่ก็ล้านกว่าบาท
ครับ
ทีนี้มันจะอั้นเลย ไม่มีเข้า โอ้พอเราใช้ไปทำบุญมั่งทำทานมั่งโน่นมั่งนี่มั่ง แล้วที่ผมสังเกตมาตลอด จนเหลือติดบัญชีพันกว่าบาทหรือบางทีไม่ถึงพัน แล้วทีนี้ภายในไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะมันจะเข้าเป็นแสนๆเข้ามา
อาจารย์
มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
อันนี้อันนี้มันเข้าข่ายว่ายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งบริจาคยิ่งมี
อ่า
ยิ่งจะหนียิ่งไม่มี
เออยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี
ครับ
มันเป็นจริงๆนะอย่าไปเสียดายมันนะ
ครับ ครับ
ถ้าไปเสียดายมันเนี่ย หนึ่งทานนั้นไม่บริสุทธิ์ละ
ครับ
นะเราทำด้วยความโลภทำเพราะอยากได้การการให้ทานการทำทานหรือการทำบุญแล้วก็ตาม
ครับ ครับ
ต้องทำด้วยความจริงใจและบริสุทธิ์ใจไม่ได้ทำด้วยตัณหา
ครับ
ตัณหาคือความทะยะทะยานอยาก
ครับ
อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอยากเด่นอยากดัง นะเขาว่า ถ้า ถวายระฆังแล้วจะมีชื่อเสียงนี่นะ
ครับ
อยากมีชื่อเสียงจึงได้ถวายระฆังนะ
พอตีแล้วดัง
เออมันทำด้วยความทะยานอยากไง
ครับ
นะ เออนี่แหละคืออยากอย่างไหนก็เลยทำอย่างนั้นอยากสิ่งไหนก็เลยทำอย่างนั้นบุญนั้นไม่บริสุทธิ์ เราต้องทำด้วยความบริสุทธิ์เออวัดนี้เขาไม่มีระฆังจะใช้เนาะ เออเอาถังแก๊สมาตีแทนอย่างนี้นะ
ครับ
เออเราไปเห็นแล้วเนี่ย
เอาลูกกระสุนเอาหัวหัวลูกปืนไอ้
เออ
ลูกปืน
เราไปเห็นเออเราอยากจะสร้างถวายจะได้มีใช้
ครับ
แค่นี้คือจิตใจบริสุทธิ์
ครับ
นะ ไม่ใช่ว่าอยากมีชื่อเสียงก็เลยทำงั้นไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ อาจารย์ครับบุญอันไหนทานอันไหนที่อาจารย์ยังไม่เคยทำ
อืม ที่ยังไม่เคยทำเลยจริงๆก็คือที่ยังไม่ได้ทำคือร่างกาย
ศาลา โบสถ์พระ อ่า
แล้วก็คิดว่าไม่ทำอ่ะ
ครับ
เออเราไม่ชอบแบบนี้
ครับ
นะ การให้การให้ทานอวัยวะในร่างกาย
ครับ ครับ
หรือว่าการให้ทานร่างกายทั้งหมดเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้ไม่คิดจะทำ
ครับ
บอกไม่ชอบทางนี้
ไม่ชอบทางนี้
อืมเราไม่ชอบทางนี้
อ่ะ ทานแบบไหนที่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยแบบนี้ใช่ต้องสนับสนุน แบบว่าเอ้ยแบบเนี้ยถูกทางที่อาจารย์ชอบใจแบบว่า
สังคมไง
ครับ
สังคมเนี่ยผู้ยากไร้นี่แหละผู้ด้อยโอกาสเนี่ยดีที่สุด
ครับ ครับ
นะให้มันเสมอภาคให้มันมีความสุขทั่วหน้ากันถ้าจะให้ดีนะถ้าทำได้นะ
ครับ
ถ้าทำได้
ครับ
นะ
อาจารย์ครับอย่างเราเราไปเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ลพบุรี
อืม
มันได้อานิสงส์เท่ากับเราเลี้ยงพระไหม
ถ้าใจผมนะถ้ายุคนี้นะ
อ่า
ผมว่าได้มากกว่า
ยุคนี้ได้มากกว่า
ได้มากกว่า
ครับ
อืมไม่ใช่ด้อยค่าพระไม่ใช่ว่าด้อยค่าบุญในพุทธศาสนานะ
ครับ
อืม เพราะว่า เราได้ให้หลายๆอย่างนะ
ครับ
การที่เราไปทำบุญกับพระทุกวันนี้ ก็ถือว่าได้บุญ
ครับ
แต่ก็เพียงว่าให้อาหารนะ ซึ่ง บางครั้งบางวันเนี่ย พระท่านต้องการหรือไม่ก็ไม่รู้พระบางรูปนะแค่เฉพาะบางรูปนะ
บางรูปนะครับ
มีของกินดีกว่าเราอีก
ครับ
มีเงินเก็บมากกว่าเราอีก
ครับ
ของที่ใช้เนี่ยคุณภาพดีกว่าเราอีกแบรนด์เนมทางนั้น
ครับ ครับ
เห็นไหม ฉะนั้นอาหารที่แค่เราเอาไปไม่จำเป็นสำหรับท่านเลย นะแต่เด็กเหล่านี้มันไม่มีจะกิน
ครับ
เมื่อเราให้เขาเนี่ยนะหนึ่งเอาอาหารไปเลี้ยงเนี่ย อาหารนี่สำคัญที่สุดสำหรับร่างกายไม่ว่าจะเป็นสัตว์ก็ดีเป็นพืชพันธุ์ต้นไม้ทั้งหลายก็ดี
ครับ
มนุษย์ก็ดี ล้วนต้องอาศัยอาหารบำรุงร่างกาย
ครับ
การให้อาหารนี้เท่ากับการให้อะไร เลือดเนื้อชีวิตจิตวิญญาณ
ครับ
เราให้เขาทุกอย่างเลยนะ
ครับ
แล้วเรายังมีเงินไปถวายเป็นกองทุนในการศึกษานะ
ครับ
การรักษาพยาบาลในต่ออะไรอีกนั่นเท่ากับให้อนาคต เราให้ทั้งชีวิตให้ทั้งอนาคตแก่เยาวชน แต่ถ้าเราไปถวายพระอย่างทุกวันเนี้ยเราให้แค่อาหารมื้อนั้นเท่านั้น
ครับ
นี่บุญมันอยู่ตรงนี้นะที่ผมคิดนะนะ
ครับ ครับ
ถูกผิดไม่รู้พิจารณากันเอาเอง
แล้วแต่แล้วแต่ใครจะถนัดเชื่อแบบไหน
ใช่ แล้วไม่ใช่ว่าห้ามไม่ชักชวนไม่ให้ไปทำบุญกับพระไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะ
การทำบุญกับพระกับวัดเราก็ทำปกตินั่นแหละแต่เราทำอย่างอื่นเสริมบ้าง
ครับ เราให้น้ำหนักจากตรงนี้ตอนตอนนี้ตอนนี้ให้น้ำหนักแก่เด็กมากกว่า
นะ ใช่ใช่ อืมแล้วโดยเฉพาะอย่างทุกวันเนี้ยที่ผมเน้นไปเฉพาะผู้ยากไร้หรือว่าเด็กกำพร้านะหรือว่าเยาวชนด้อยโอกาสเหตุเพราะว่าอะไร คุณว่าพระทุกวันนี้อดไหมล่ะ
ล้น ล้น
ล้นเลยอ่ะเหลือเฟือ
ล้นบาท ครับ
เห็นไหม ฉะนั้นมันจึงไม่จำเป็นตรงนี้นะเพราะคนอื่นเขายังทำปกติอยู่
ครับ
เมื่อเราเห็นตรงนี้แล้วเอาเราก็หยุดตรงนี้ซะไปทำอย่างอื่นบ้าง
ครับ
แต่การถวายสังฆทานนั่นนี่ผมก็ทำตลอดนะ
ก็ยังทำปกติ
ยังทำไม่ใช่ว่าหยุดไม่ใช่หยุดบุญในศาสนานะ
ครับ ครับ
การสร้างโบสถ์สร้างพระผมก็ยังทำ ไม่ใช่ไม่ได้ทำทำ
คนโลก โบสถ์ใหญ่ๆศาลาโตๆพระองค์โตๆสิ้นเปลือง
อืม อืม
แต่แต่ทำไมไม่ไปถามวัดทำไมมันสิ้นเปลืองไหม
เออมันก็มองได้สองทางนะมองได้สองทางถ้าจะว่าสิ้นเปลืองก็คือสิ้นเปลือง
ครับ ครับ
ถ้าเราคิดว่าโบสถ์ที่สร้างเป็นร้อยล้าน เราสร้างแค่สักสิบ จริงๆนะเหลือเฟือแล้ว แล้วเก้าสิบล้านเนี่ยเอาไปช่วยสังคม ถุงศอกหนึ่งเมตรหนึ่ง ตั้งพระประธาน หลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้อืม
ครับ
จะถามว่ามันมีประโยชน์อะไรไหมพุทธเจ้าสนับสนุนไหมศาสนาพุทธพุทธเจ้าไม่ได้สนับสนุน เราทำกันไปเองแล้วเรามาหลอกกันเอง แต่งอานิสงส์หลอกลวงกันเอง
ครับ
สร้างโบสถ์ได้บุญใหญ่บุญมหาศาลโน่นนี่นั่นหลอกลวงทั้งนั้นไม่จริงหรอกนะ
ครับ
แต่ทีนี้สังคมมันเชื่อไปแล้วไง
ครับ
เออ สังคมพุทธไทยเรามันเชื่อตามนั้นไปแล้ว ก็ทำกันไปนะแล้วแต่จะพิจารณาวัดไหนมีตังก็ทำไปเถอะ
ครับ
แต่ถ้าพระใหญ่ๆทุกวันในประเทศไทยเราพระใหญ่เต็มประเทศเลย
ครับ
เยอะมาก เดี๋ยวทีนี้เมื่อเราสร้างไปสร้างไปสร้างไปเนี่ยบางวัดเนี่ยสร้างพระจนเต็มวัดพระพุทธรูปเนี่ย
ครับ
ขอถามว่าธรรมะ นะของศาสนาพุทธเราทุกวันนี้เป็นอย่างไร
ครับ
นะสอนธรรมะแก่ญาติโยมหรือไม่
ครับ
ให้ความรู้ด้านศาสนาแก่ญาติโยมหรือไม่
ครับ
หรือว่าสร้างแค่พระพุทธรูปที่เป็นอิฐเป็นหินเป็นปูนรูปเป็นทองเหลืองตั้งกันไว้ประดับวัด
ครับ
มันกลายเป็นว่าสร้างพระประดับวัดนะทุกวันนี้
ครับ
ประดับวัดตัวเองตามกิเลสเจ้าอาวาสนะ อืมเอาไว้เชิดหน้าชูตาเจ้าอาวาสนะ
ครับ
เป็นผู้ที่มีผลงานนะ มันมันได้แค่นี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ครับ
นะ โดยเฉพาะพระยิ่งองค์ใหญ่มากเท่าไหร่นะ คนที่ไปมันไม่ได้ไปกราบไปไหว้ มันไปถ่ายรูป
ครับ
ที่มันไปกราบไปไหว้จริงๆนะพระองค์เล็กๆที่ศักดิ์สิทธิ์นะนะ
ครับ
หลวงพ่อทั้งหลายที่เป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เนี่ยองค์ไม่ใหญ่
ครับ
ที่ไปสักการะกันด้วยใจไปบนบานศาลกล่าวไปขอพรเนี่ยแต่ถ้าพระใหญ่ๆมันไปถ่ายรูปไปไปเซลฟี่กันเฉยๆไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ
ครับ
มันเป็นมันก็เป็นเรื่องจริงตามที่เขาพูดนะแต่ทีนี้เราจะไปว่ามันไม่มีประโยชน์เลยมันก็ไม่ได้อีก เอาเป็นว่ามันมีทั้งดีไม่ดีอยู่ในนั้นกันแล้วกันนะเราจะจะพิจารณาเอา
ครับ ครับ
อืม
อย่างครับ สะพานเราสร้างไปถึงไหน
ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ติดต่อกับท่านพระมหานนท์เลยเหมือนกันนะ
ครับ
ไม่รู้ว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้ว
ข้ามแม่น้ำหรือยัง
น่าจะอย่างมั้ง คงทำไปเรื่อยๆแหละ
ใครใครรีบจะรีบไปทำนะครับโอกาสที่จะบุญสร้างสะพานน้อยมากนะครับ
อืม อ่า
ส่วนใหญ่เป็นเป็นงานของราชการซึ่งสร้างสะพาน
ยากมากเลยนะ
ครับ
เรื่องการ <coughs> ที่จะมีไปหาบริไปบริจาคร่วมสร้างสะพานเนี่ย ยิ่งนายิ่งต่อไปเนี่ยก็จะยิ่งไม่มีแล้วยิ่งในอนาคตนี่นะจะไม่มีแล้ว
ใครรีบไปทำนะครับพระมหาอานนท์วัดอะไรนะพระอาจารย์
อืม บุญ วัดบางพึ่ง
วัดบางพึ่งลพบุรี
บันมีบันมี
อำเภอ
อืม
ไปที่นี่ก่อน
อ่าไปที่นี่แหละเพราะที่อื่นมันก็ยังไม่มีเท่าที่ดูมาเนี่ยนะ
ครับ
บุญสร้างถนนได้สร้างสะพานเนี่ย นับวันจะหายาก นะนับวันจะหายาก
ครับ
ยังดีที่ว่าเออตัวผมเองเนี่ยมีบุญได้ทำมาแล้วถนนก็ได้ทำมาแล้ว
ครับ
นะสะพานก็ทำแล้ว
ครับ
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ในถาวรวัตถุในพุทธศาสนาเนี่ยก็ ร่วมทำครบหมดแล้ว
ครับ ตอนนี้กำลังซ่อมพระพุทธรูปที่สร้างไว้ที่วัดบางพึ่ง
อ่าที่วัดบางกุ้ง
บางกุ้ง
วัดบางกุ้ง
ครับ พระอาจารย์อาจารย์ครับ พระพุทธรูปเหมือนกัน
อืม
สร้างสร้างตำนานแต่ทำไมศักดิ์สิทธิ์ไม่เหมือนกัน
มันก็แล้วแต่ผีจะมาอยู่
ครับ
ถ้าผีไม่มาอยู่ก็ไม่ขลังนะ
ครับ
มันขลังด้วยผี
ครับ
อืม แต่วิญญาณแถวนั้นที่วิญญาณเฮี้ยนๆมันมาอยู่รวมกันนะมันก็ขลังแหละ
ครับ
อืมพุทธรูปทุกที่นะ
ครับ
ที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะพุทธคุณนะไม่ใช่นะ
ครับ
ผีทั้งนั้นแหละ
ครับ
ก็วิญญาณทั้งหลายนั่นแหละนะมาอาศัยที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น
ครับ
ก็มารวมกันอยู่ตรงนั้น
อาจารย์ครับแต่ละปีมีคนมาขออย่างแบบโรงเรียนมาขอ
อืม
สนับสนุนทุนการศึกษาหรือ
อืม
จักรยานพอสมควรไหมครับ
มีมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆอืมอันไหนที่กำลังเราไหวเราก็ให้นะ
มีมาเรื่อยๆ ครับ ทำตามกำลังแล้วกันนะครับ
เออตามกำลังของเรา
ครับ
นะ โดยรอเศรษฐกิจดีๆถ้ามีอะไรก็เราก็น่าจะประชาสัมพันธ์เรื่องงานบุญ
ครับ
แต่ถ้าช่วงนี้โอ้โหเห็นใจทุกคนน่ะ
ครับ
นะเห็นใจทุกคน แย่กันตามๆกันหมดอ่ะ
อาจารย์ครับ รายได้จากการ จำหน่ายของเครื่องรางเนี่ยอาจารย์แบ่งส่วนยังไงอันนี้ฟังนะครับ
อ่าโดย
อันนี้ฟังเลยนะครับ ว่าอาจารย์เขาแบ่งส่วนยังไงอ่ะ
ก็โดยส่วนมากของเราจะแบ่งสามส่วน
สามส่วน
อ่าสามส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งส่วนแรกเลยก็คือคืนทุนเพราะว่าวัตถุมงคลทุกชนิด มันใช้ทุนมหาศาล
ครับ
ต้องคืนทุนถ้าไม่งั้นเราก็ไม่มีทุนที่จะไปสร้างต่อ
ครับ
ส่วนที่สองเอ่อ จะเป็นเกี่ยวกับบุญทานการกุศลไม่ว่าจะเป็นวัดวารามหรือว่าเป็นสาธารณประโยชน์
ครับ
ส่วนที่สามเราก็จะเก็บไว้ ใช้บริหาร ในสำนัก
ครับ
นะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ค่าแรงคนงานอะไรทุกอย่าง รวมอยู่ในนี้
นะครับถ้าเอาไปใช้หมดมันจะเข้าตัวยังไง
เออ
ถ้าเอาไปใช้ส่วนตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ก็อยู่ไม่ทนนะเท่าที่เห็นมานะ รับรองได้เลย สำนักก็ตาม
สำนักก็ตามวัดก็ตามแม้กระทั่งวัดเอง
อาจารย์ก็ตาม เหมือนกันหมด
ครับ
วัดก็เหมือนกันอยู่ไม่ทนหรอก
ครับ
นะ มันเหมือนกินบุญเก่า
ครับ
นะคนเราจะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับได้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ
ครับ
หนึ่งต้องมีบุญเก่าสองต้องมีบารมีใหม่
ครับ
ต้องหนุนกันเกื้อกัน
ครับ
นะ เมื่อเรามาถึงจุดนี้เท่ากับบุญเก่าเนี่ยส่งผลแล้ว
ครับ
ทีนี้เรานั่งกินบุญเก่า
หมด
ใช่ไหม
หมดแน่
กินบุญเก่าอย่างเดียวเลยไม่สร้างเสริมเลยคือไม่สร้างบารมีใหม่
ครับ ครับ
เดี๋ยวบุญเก่ามึงก็หมด
แล้วก็ก็เสื่อมไปในที่สุด
เออก็เหมือนเงินฝากธนาคารเนี่ย
ครับ
ฝากไว้ร้อยล้านน่ะใช้อย่างเดียวเบิกอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
ไม่มีการเอาไปฝากเติมเพิ่มเติมเลยเงี้ยมันจะเหลือไหมเล่า
ครับ
เดี๋ยวมันก็หมด ฉะนั้นบุญทานการกุศลต้องทำตลอดและโดยเฉพาะ อาชีพที่เกี่ยวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อและศาสนา นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อและศาสนา
ครับ
คุณต้องยิ่งสร้างบารมีให้มากกว่าสามัญชนทั่วไป นะแล้วยิ่งถ้าเราเป็นอาจารย์เนี่ยนะ อยู่ด้วยบารมีนะ
ครับ
เขามานี่เขามาขอพึ่งเรา
ครับ
คนที่เดือดร้อนมาเนี่ยด้วยเรื่องราวอะไรก็ตาม
ครับ ครับ
เขามาขอพึ่งเรา เมื่อเขามาขอพึ่งเราบุญบารมีเราต้องเหนือเขาจึงจะช่วยเขาได้ เหมือนเขามาขอความอนุเคราะห์มากู้ยืมเงินเราเนี่ย เรามีเงินติดตัวหมื่นหนึ่งแต่เขามีห้าหมื่นเนี่ย
ครับ
เขามีมากกว่าเราเนี่ยช่วยเขาได้ไหมไม่ได้ ฉะนั้นบุญทานการกุศลต้องทำตลอดนะไม่ต้องอะไรหรอก แม้กระทั่งพวก โรงงานที่ทำวัตถุมงคลนะ โรงงานปั๊มเหรียญปั๊มพระผงโรงหล่อโรงอะไรเนี่ย เอาเหอะโรงไหนถ้าไม่ค่อยทำบุญนะอยู่ไม่ได้นานหรอกเดี๋ยวก็ดับ
เดี๋ยวก็ดับ
เดี๋ยวหมดงานเชื่อเหอะเห็นไหม
นะครับ ทานพวกนี้เราสามารถกรวดน้ำได้ไหม
ได้ ได้ทั้งหมดแหละ
อันเราเอาจักรยานให้เด็กนักเรียน
อ่า
สามารถกรวดน้ำได้
ได้ได้อธิษฐานแบ่งบุญได้หมด
ครับ
จะอุทิศบุญอันนี้ทานอันนี้มหาทานอันนี้ให้ใครบ้างได้หมด
ครับ ครับ
อ่าไม่ใช่ว่าต้องทำกับพระกับศาสนาเท่านั้นไม่ใช่
ครับ
อ่าแล้วคนศาสนาอื่นน่ะ
ครับ
เขาทำบุญกันยังไงอ่ะเห็นไหมอย่าลืมนะศาสนาพุทธในปัจจุบันอันดับสี่นะ
ครับ ครับ
อ่า แล้วศาสนาอื่นเขาล่ะเขาก็ทำบุญได้เป็นอย่างนั้น
ครับ นี่นะครับเรื่องบุญเรื่องทานนะครับ ใครใครถนัดใครใครใครชอบบุญทำบุญแบบไหนไปแบบนั้น
ใช่เอาแบบนั้นแหละเอาที่สบายใจก็แล้วกันนะแต่ก็ควรพิจารณานะต้องพิจารณา
ครับ ครับ
และโดยเฉพาะภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาเราในทุกวันนี้นะ พระพุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้แล้วนะ นะ ภิกษุสงฆ์เนี่ยคือเนื้อนาบุญของโลกนะปุญญเขตังโลกัสสติ
ครับ อ่า
นะ เราเนี่ยเปรียบเสมือนดั่งชาวนานะ เราจะเป็นชาวนาโง่ๆหรือจะเป็นชาวนาที่เฉลียวฉลาด
ครับ
นะ ชาวนาที่ฉลาดเนี่ยก่อนที่เขาจะเพาะปลูกลงไป ก่อนที่เขาจะปลูกข้าวลงไปในพื้นที่ไหนอันดับแรกเขาจะต้องทำอะไรก่อนสำรวจพื้นที่
ครับ
เขาจะต้องดูชัยภูมิดูพื้นที่ก่อน
ครับ
เราจะทำนาตรงนี้มันจะได้ผลไหม
ครับ
ที่ตรงนี้มันเป็นยังไงมันดินเปรี้ยวมันดินเค็มไหม
ครับ ครับ
มันเป็นที่ดอนจนน้ำขึ้นไม่ถึงไหมหรือว่ามันลุ่มมากจนกระทั่งพอถึงฤดูน้ำหลากแล้วมันท่วมจนมิดหัวไหม
ครับ
เขาต้องดูก่อน พิจารณาพื้นที่คัดสรรพื้นที่ก่อน เมื่อคัดสรรพื้นที่ได้เออตรงนี้เป็นที่ราบดีนะ <coughs> ไม่ลุ่มเกินไม่ดอนเกินน้ำถึงท่วมถึงกำลังพอดีแล้วดินตรงนี้ดินดำน้ำชุ่มถ้าเราเพาะปลูกลงไปแล้วเนี่ยมันจะก็จะงอกงามนะแล้วก็เราก็จะได้ผลลัพธ์เต็มเม็ดเต็มหน่วยชาวนานั้นจึงจะตกลงทำนาตรงนั้น แต่ถ้าเป็นชาวนาโง่ๆก็ไปทำในที่ดอนมั้ง น้ำขึ้นไม่ถึงตายแห้งหมด
ครับ
ไปทำในที่ลุ่มมั่งนะ ถึงฤดูน้ำหลากมาท่วมมิดหัวเลย ไม่ได้สักรวงข้าว ไปทำในที่ดินเปรี้ยวดินเค็มมันก็แคระแกนออกรวงมาก็มีเก้าเม็ดสิบเม็ดเห็นไหม
ครับ
มันไม่ได้ผล ฉะนั้นจะทำบุญกับพระรูปใดหรือวัดใดต้องพิจารณาอย่าเป็นชาวนาที่โง่
ครับ
อย่าไปเชื่อตามกันคิดตามกันพูดตามกันโอ้ยทำบุญที่ไหนก็ได้บุญทำบุญที่ไหนก็ได้บุญ
ไม่ใช่ละ
ไอ้นั่นมันเป็นคนโง่
ครับ
คนโง่คิดและคนโง่เขาทำ
ครับ
นะต้องพิจารณาเรื่องราวเหล่านี้พุทธเจ้าเองท่านก็บอกเอาไว้นะ เพียงแต่ว่าเวลาเอามาแปลเนี่ยไม่อธิบายรายละเอียด
ครับ
พระสงฆ์ไทยเรานี่มันแปลกอย่างมันชอบกัก
ครับ
นะกักเอาไว้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไม่บอกหมด
ครับ
นะเออตรงนี้แหละศาสนาพุทธเรามันจึงได้ถอยหลังในทุกวันนี้ นะ คนไทยพุทธทุกวันนี้ก็เลยบ้าบุญหลงบุญกัน
ครับ
นะบ้าบุญกันมากๆเออเพราะมันวนอยู่กับวัฏจักรอันนี้แหละ ศาสนาพุทธเราสอนเรื่องอะไร สอนเรื่องเรื่อง <coughs> ที่ว่า ให้ละชั่วให้ทำดีทำจิตใจให้สบายให้เป็นจิตใจปกติหรือว่าบริสุทธิ์นะแล้วก็พยายามลดละเลิกสิ่งไม่ดีต่างๆนะแต่เรามาสอนกันแต่เรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องนรกสวรรค์วนกันอยู่แค่นี้ไปไหนไม่ได้ นะ
ถ้าเราไม่ทำบาปเราจะได้บุญไหม
ได้
ก็
อืม
คือเราอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ต้องทำบาป ไม่ต้องทำอะไรที่เป็นบาป เราก็ได้บุญ
เออใช่ก็มันของคู่กันไง
ครับ
เหมือนคนดีคนชั่วเนี่ย
ครับ
แค่เราไม่ทำชั่วเราก็เป็นคนดีแล้วนะ คนดีเป็นไม่ยาก แค่เลิกความชั่วก็กลายเป็นคนดีแล้ว
ครับ
แค่เลิกบาปก็กลายเป็นบุญแล้ว
ครับ
นะแค่นี้เองไม่ได้ยากอะไรหรอก คือพุทธศาสนาเนี่ยปฏิบัติง่ายมาก
ครับ
แต่เรามาสอนกันให้ยุ่งยาก
ครับ
นะ พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยสอนโดยธรรมชาติสอนแบบพื้นๆแบบบ้านๆเข้าใจง่ายปฏิบัติง่ายทำง่าย
ครับ
แต่ของเราเนี่ยมาสอนแบบทฤษฎีแบบปรัชญา
ครับ
ให้มันยุ่งยากให้มันซับซ้อนเข้าไว้
ครับ
นะมันก็เลยอยู่กันได้แค่นี้ นะเข้าหลงงมงายกันไปหมดแล้วทุกวันเนี้ย
ครับ
นะ เออไม่รู้อะไรเป็นอะไร
ครับ
นะทั้งทั้งที่จริงๆอ่ะของง่ายๆ
ครับ
จริงนะ
นี่นะครับ เรื่องบุญบาปมีคนพูดไว้หลายที่นะครับ
อืม
วันนี้ผมฟังคนพูดบ้าง
อืม
<laughs> นี่นะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์คมครับ
ครับผม
ติดตามช่องการสื่อสารของอาจารย์คมตามช่องทางต่างๆนะครับ ใส่คำว่าคมไตรเวท
อ่า
ก็จะขึ้น
ใช่อาจารย์คมไตรเวชนะนะ
ยังมีมีคนปลอมเฟซอาจารย์ยัง
มันก็ยังมีอยู่มั้ง
อาจจะมีอยู่นะครับ
เออก็ใช้สติมั่งกันแล้วกันนะพิจารณากันมั่งกันแล้วกันนะ
คือ คือก่อนจะโอนเงินไปทำบุญก่อนจะโอนเงินให้ใครเก็บกับซื้อของนะครับ
อืม
โทรถามเจ้าตัวก่อน
อืม
เพื่อคือถ้าโอนไปแล้วเจ้าตัวไม่รู้นะครับ ไปถามเจ้าตัว เจ้าตัวก็ตอบไม่ได้นะครับ
ใช่ใช่ ยุคนี้มิจฉาชีพมันเยอะนะมันมากันทุกรูปแบบ
ครับ ครับ
ฉะนั้นยิ่งเราเสพโซเชียลเนี่ยยิ่งต้องมีสติ
ครับ
ต้องใช้สติให้เยอะหน่อย
ครับ
อย่าไปเชื่ออะไรง่ายนะ
ครับ
แล้วอย่าไปโอนไว คนไทยนี่เชื่อง่ายและโอนไว อืม
คือคือคือมีสติไม่เสียสตังค์นะครับ ยังใช้ได้อยู่เสมอนะครับ
อืม ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ